สวัสดีค่ะ นกโกะค่ะ มรดกโลกแห่งใหม่ของไทย เมืองโบราณศรีเทพ รูปปั้นคนแคระต่างๆ กระดูกมนุษย์โบราณ แวะชมทุ่งทานตะวัน ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ ก็ จุดประสงค์ของทริปนี้ของเราเนาะก็คือจะไปเที่ยวที่อำเภอศรีเทพนะ ไปเที่ยว ปราสาทศรีเทพนะ ที่เขาคลังนอกนะคะ ที่เป็นมรดกโลกเนาะตอนนี้เรากำลังแวะทานข้าวกันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปเลย ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะเที่ยวกันที่ โอ้โห แดดแรงมาก <laughs> นานร้อนไหมลูก เราก็มาแวะกันที่ทุ่งทานตะวันไร่คุณปู่นะคะ จะให้ดู เมื่อกี้ที่มองมาจากบนถนนมันสวยกว่านะ เดือนธันวาคมนะคะ ก็ยังมีดอกไม้เยอะอยู่ ค่าเข้าชมทุ่ง 20 บาท
いや、大きいんだよ。
<laughs> มันใหญ่ไปอ่ะ <laughs> แต่เป็นแบบนี้ ไป
ねね、帽子ないからあまり長いこと言わない。
อี
のか。
นี่ไงเขามี ATV ให้เช่าเนี้ย
ああ、
ATV
うん、
อันเล็ก
うん。
อันนั้น are you okay มันไม่ได้ こんな感じで
うん。
แต่ว่ามันร้อนมาก แดดร้อนมากนะทุกคน ถ้าใครจะมาก็ เอาหมวกมาด้วย <laughs> เนอะ แต่ว่าน่าจะ
いや、マークないけど、今日。
อากาศไม่ร้อน แต่ว่าแดดร้อน
撮ってるよ、もう。
あ、そう。มันร้อนเหรอ เอ้ย โอเค อันนี้เรามาตอนประมาณเที่ยงเที่ยงพอดี เอ้ย บ่ายโมงมั้ย
落ちた。
ดอกใหญ่มาก ทำอะไร 暑いんだろ
ちょっと使うな。
เฮ้ย อันนั้นอย่าไปดึงของเขาลูก เฮ้ย ดอกใหญ่กว่าหน้าผมอีก
ก็ใครผ่านมาทางสระบุรีนะคะ ก็สามารถแวะเที่ยวถ่ายรูปได้นะคะ แต่ว่าดอกไม้มันจะไม่ได้บานทั้งปีนะคะ อย่าลืมเช็คก่อนมาด้วยนะคะ
ซื้อเม็ดทานตะวันมาด้วยนะคะ ถุงละ 35 บาท เอาไว้กินเล่นเนาะ
มาแวะพักรถที่คาเฟ่กันค่ะ
ああ、どうですかね。飲み心地悪いですか？
あれもカフェ。
え
เปิดไหมคะ โอ้ยแดดมันส่อง มีเมฆปุยเมฆน้อยหอยสัง มาเคชิวะยิโอ อันนี้ถ้าเรามาตอนที่มันไม่ร้อนตอนเย็นๆหรือกลางวันมันก็ไปเดินเล่นตรงนู้นได้ด้วยนะ ตอนเช้าอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ร้อน ถึงแล้วนะคะที่พักของเราที่โอโซนรีสอร์ทศรีเทพ อันนี้เขากำลังสร้างเลยอะเหมือนทั้งรีสอร์ทมีเราคนเดียวนะคะ กำลังสร้างใหม่ๆเลยนะ ก็ สามารถจอดรถนะคะ ที่ข้างๆบ้านได้เลยแล้วก็คืออยู่เนี่ย เป็นคนละหลังคนละหลังแบบนี้นะคะ อันนี้หลังที่เหลือเขาก็กำลังสร้างเนาะ เป็นอยู่กลางทุ่งนา เดี๋ยวเรามาดูห้องกันนะคะ อ๋อ ก็เป็นห้องเล็กๆ เปิดมา มีแค่นี้เป็น เตียง อ๋อ แล้วก็แค่นี้ นะจ๊ะ มีตู้เย็นอยู่ข้างในประมาณนี้นะคะ อันนี้เขามีเมนูร้านอาหารด้วยนะคะ เราก็สามารถสั่งให้เขามาส่งที่นี่ได้ ก็เป็นเมนูแบบจิ้มจุ่มส้มตำยำ ก็ที่นี่นะคะ เขาบอกว่ามีร้านข้าวอยู่ใกล้ๆเดินไปได้ คือจริงๆเราสามารถสั่งมากินที่ห้องได้ด้วย แต่ว่าเราไม่สั่ง เพราะว่าเราอยากไปกินนั่งกินที่ร้านเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็เดี๋ยวเดินไปกันอยู่ไม่ไกล ชื่อร้านอะไรนะ จุ่มแซ่บ กลางนานะ เป็นร้านจิ้มจุ่มส้มตำแล้วก็อาหารทั่วไปนะคะ ไปแล้ว ร้านใหญ่กว่าที่คิดไว้นะ มาแล้วเขาก็เป็นจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ ปกติ อร่อย
สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ซึ่งไม่ไกลจากที่พักเท่าไหร่ค่ะ ขับรถมาแค่ประมาณ 10 นาทีเอง
ที่จอดรถ เดี๋ยวไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่เสียค่าเข้า ก็คือเสียแค่ค่าจอดรถ 50 บาท ถึงวันที่ 5 มกรานะคะ ซึ่งกว่าคลิปจะออกไปเนี่ย ก็คงเลยเวลาไปแล้วแหละ <laughs> ก็เขาบอกว่ามีรถรางบริการนะคะ ให้ไปขึ้นรถรางได้ แล้วเดี๋ยวรถรางจะพาไปที่รีสอร์ทค่ะ อยู่ไม่ไกล เอ้ย ไม่ใช่ที่รีสอร์ท พูดอะไรเนี่ย รถรางเขาจะพาไปที่ปราสาทนะคะ อยู่ไม่ไกล โอเค ก็เดี๋ยวไปขึ้นรถรางกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปรอรถรางตรงเต็นท์สีขาวด้านหลังนะคะเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
ค่ะ รอรถเต็มใช่ไหมคะ
ไม่ถึงเต็มไม่ถึงกับเต็ม
รอนักท่องเที่ยว
อย่างนั้นพี่ขึ้นรถคันเล็กก็ได้
ดูสุดอัน
วันนี้ผมจะเข้าไปเอาน้ำ
นี่เหรอคะ
ใช่
ขึ้นได้
ได้หมดคันเราขึ้นได้หมดคัน
ไปเลยเหรอคะ
ครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กลับข้างนอกพี่ได้เข้าไปยัง
ยังค่ะ
ขากลับก็ได้เนาะ
ซ้ายมือ ปางสีเทพ
ครับผม
ค่ะ
จะมีสระน้ำโบราณด้านบน ตรงที่เขายืนอยู่นะครับ
อ๋อ
น้ำโบราณนะครับ
อันไหนสระน้ำ
อยู่ด้านบนครับพี่ที่
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องลงมาเดินอีกทีใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ โอเค
ของปางศรีเทพอายุประมาณ900 ปี
อันนี้ปางศรีเทพอายุประมาณ900ปี
เขาข้างใน
อันนี้คือเขาข้างในนะคะ
จะมีรูปปั้นคนแคระล้อมรอบนะครับ
มีรูปปั้นคนแคระล้อมรอบ
มีทั้งหมด5 หน้า
มีห้าหน้านะ
ด้านหน้าของเขาคลังจะมีธรรมจักรนะครับ ด้านหน้า
ด้านหน้าของเขาคลังก็จะมีธรรมจักร
ใช่ครับ อายุประมาณ 1,400 ปี
โอ้ อันนี้1,400ปีเลยค่ะ
เขาข้างนอก 1,200 นะครับ
อ๋อ ถ้าเขาข้างนอกก็คือ1,200ปี
ปางสองพี่น้องนะครับจะมีทับหลังนะครับพระอุมามเหศวรนะครับ
อืม อันนี้องค์เล็ก
อายุประมาณ
อ๋อ ก็คือเดี๋ยวจอดตรงนี้ให้เราเดินชม ก็เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าจะพาไปดูโครงกระดูกมนุษย์ โอเค ตอนนี้เรากำลังมาดูโครงกระดูกมนุษย์นะคะ เขาบอกว่าค้นพบ5โครงด้วยกัน มีอายุประมาณ 1,500 ปีนะ อันนี้ถ้าบอกผิดขออภัยนะคะ เข้ามาแล้ว ไม่แล้วบอกว่าข้างๆอ่ะ ก็มีของช้างด้วยแต่ว่าช้างโคเรโซจะไหน
そうなの？ゾウもいるって言ったの？
隣にでも違う何違う時代だよคือถ้าช้างเนี่ยเขาบอกแค่ประมาณ500ปี
これがね。あ、だから深いんだ、こっちの方が。
แต่ว่าของคนอ่ะ 1,500ปี
これゾウわからん。
อันนี้โครงกระดูกคนอ่ะ เออมันก็สมบูรณ์นะ บอกว่ามี5คนแต่สมบูรณ์จริงๆอ่ะแค่1โครงอันนี้1ใช่ป่ะนั้น2 3แล้วทำไมเราเจอแค่ 3อ่ะ
สาม だけじゃん。
นี่ก็คือเป็นพระปรางทับหลังนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาปล่อยเราไว้แถวๆนี้ แล้วก็ให้เดินชม พอ ชมเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ไปรอตรงนู้น เป็นจุดรอรถนะคะ จุดรอรถตรงนี้แล้วก็สามารถกลับได้
なんか解説してくれてるの、こう、行こう。
อันนี้เขาบอกว่าเป็นวัดในศาสนาอินดูนะคะ ซึ่งจะมี2ปราง เป็นปราง2พี่น้อง อันนี้เป็นปรางน้อง และข้างหลังจะมีปรางพี่ อันนี้เป็นปรางเล็กนะ เขาเรียกปรางทับหลัง ปรางสองพี่น้องนกว่าหมด写真無理だからあなたに任せ。
そうなの？ห้ามขึ้นโบราณสถาน あ、ここにいっぱいいるわ。
อืม これは人間だね。
これほら、いや、でもいいんじゃないの、これ。
人間อ๋อ อันนี้คนแล้วก็สิงป่ะ สิง อันนี้อะไรช้าง
他に何ですか？
อันนี้ช้าง ช้าง
ああ、そう。
แล้วก็อันนี้ลิงซารุ ซารุ แล้วก็นี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็คนว่ะ ได้มาแล้ว ไอติมลายคน อันนี้รสมะขามอะค่ะ อืม อืม อร่อย อันนี้ตรงด้านหลังเขาก็มีเหมือนเป็นตลาดนะ ซื้อของกินได้ เราซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมา 20 บาท เอ้ย ไม่ใช่หมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูฝอย เนี่ยค่ะ 20 บาท ถูกมาก แล้วก็นี้ก๋วยเตี๋ยว 40 บาท อร่อยด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาคลังนอกนะคะ
登っちゃいけなくなった。
เขาคลังนอก เขาบอกว่าเป็นฐานเจดีย์อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นฐานเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดนะ และสภาพยังดีอยู่ ห้ามขึ้นอ่ะ คือหลายคนอาจจะดูใน YouTube ของบล็อกเกอร์ท่านอื่น เขาจะขึ้นกันไปได้ คาดว่าตอนนั้นยังขึ้นไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาห้ามขึ้นแล้ว เขามีป้ายแบบนี้ อันนั้นคุณก็หลับแล้วนะคะ หลับอยู่ภายใต้ผ้าคลุมให้นม これだね、ドア。どこอันนั้น What are you doing? อันนั้น Hey, มันก็หอมมะพร้าวดีนะ เป็นชิฟฟ่อนเค้ก แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวข้างในอะค่ะ